ไอเดียประหยัดน้ำมันสุดฟิน ศึกษาเส้นทางก่อนเดินทาง ไปไหนมาไหนวางแผนการเดินทางเอาไว้ ขับรถไปไหนไม่มั่ว ไม่งง ไม่หลงไปหลงมา ก็ไม่เสียเวลาและเปลืองน้ำมัน อย่าเยอะ เยอะเกินไปก็ไม่ดี แต่งมากไปรับรองได้กินน้ำมันสุดๆ ไม่จำเป็นเอาออก เอาออกอีก เอาออกให้หมด ลดการใช้น้ำมัน ลดรายจ่าย สบายกระเป๋า ร่มไว้ไม่เปลือง แดดเมืองไทยไม่แพ้ที่ใดในโลก เลือกที่จอดรถก็ช่วยได้ จอดรถที่ร่มเข้าไว้ สตาร์ทเครื่องใหม่ ไม่ต้องใช้เวลาเร่งแอร์นาน เย็นเร็ว เย็นไว ไม่เปลืองน้ำมัน Walking Speed เห็นไฟแดงเมื่อไหร่ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ปล่อยรถให้ค่อยๆไหลไป เป็นอีกไอเดียดีๆ ที่ช่วยลดการสดน้ำมัน ไม่ขับก็ดับเครื่อง จอดรถแต่สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ นอกจากจะเป็นการทำลายสภาพแวดล้อมแล้ว ยังทำให้เงินในกระเป๋ารั่วไหล เพราะต้องไปจ่ายค่าน้ำมันเพิ่มด้วย ทุกครั้งที่ไม่ขับอย่าลืมดับเครื่องนะจ๊ะ ไอเดียดีๆ มีมากมาย เพียงแค่ทุกคนนำมาใช้ไม่ใช่เพียงคิด ปริมาณการใช้น้ำมันของคนไทยต้องลดลงได้อย่างแน่นอน